โอ้ย ลองนึกภาพดูสิว่า iPhone รุ่นใหม่ที่จะออกในปีหน้าอาจจะเร็วขึ้นแรงขึ้น และจัดการงานหลายอย่างได้ดีกว่าที่เคยเพราะมี RAM เพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในทุกรุ่นเลยทีเดียว นี่คือข่าวลือที่น่าสนใจที่อาจเปลี่ยนเกมการใช้งาน Smartphone ไปตลอดกาล แต่เดี๋ยวก่อน เราจะมาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ iPhone 18 ซีรีส์นี้บ้าง และทำไมข่าวนี้ถึงน่าสนใจขนาดนั้น เริ่มจากพื้นฐานก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จัก RAM มากนัก มันคือหน่วยความจำชั่วคราวที่ช่วยให้โทรศัพท์ทำงานได้ลื่นไหลไม่ว่าจะเป็นการเปิดแอปหลาย ๆ ตัวพร้อมกันเล่นเกมกราฟิกหนัก หรือแม้แต่การถ่ายวิดีโอ สี่ เค ที่ต้องการพลังประมวลผลสูงลองนึกภาพง่าย ๆ ว่า RAM เหมือนโต๊ะทำงานของสมองเครื่องเพราะถ้าตัวเลขมันน้อยก็เหมือนโต๊ะแคบ ๆ ที่ทำให้งานคั่งค้าง แต่ถ้ามีมากขึ้นก็ใช้งานได้คล่องแคล่วขึ้นเยอะเลย ตามข่าวลือจาก The Bell ซึ่งเป็นแหล่งข่าวจากเกาหลีใต้ที่เผยแพร่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ทาง Apple กำลังวางแผนที่จะเพิ่มปริมาณ RAM ใน iPhone 18 ซีรีส์ให้มากขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนหน้าเช่น iPhone Air iPhone สิบเจ็ด Pro และ iPhone สิบเจ็ด Pro Max ที่ตอนนี้มี RAM อยู่ที่ สิบสอง จี บี แต่สำหรับ iPhone สิบเจ็ด รุ่นมาตรฐานยังคงใช้เพียง แปด จี บี เท่านั้น แต่มันจะเปลี่ยนไปใน iPhone 18 เพราะ Apple ต้องการให้ทุกโมเดลในซีรีส์มี RAM เท่ากันทั้ง สี่ รุ่นนั่นหมายถึงทุกคนจะได้สัมผัสประสบการณ์ที่สม่ำเสมอไม่ว่าคุณจะเลือก ก็ซื้อรุ่นไหนก็ตาม และนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจขึ้น Apple กำลังเจรจากับ Samsung ซึ่งเป็นซัพพลายเออร์หลักของชิป RAM สำหรับ iPhone อยู่แล้วให้เพิ่มการผลิตชิป LPDDR ห้า X ประสิทธิภาพสูงเพื่อรองรับความต้องการนี้ชิปนี้เปิดตัวไปแล้วในปี สองพันยี่สิบสี่ โดย Samsung และมีให้เลือกเฉพาะขนาด สิบสอง จี บี และ สิบหก จี บี เท่านั้นทำให้ iPhone รุ่นมาตรฐานที่มี RAM เพียง แปด จี บี อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกต่อไปแต่ถ้าคุณสงสัยว่า LPDDR ห้า X คืออะไรมันคือเทคโนโลยี RAM ที่ออกแบบมาเพื่ออุปกรณ์พกพาอย่าง Smartphone และแท็บเล็ตมันใช้พลังงานน้อยกว่าชิปรุ่นเก่าแต่ประมวลผล ได้เร็วกว่าเหมาะสำหรับการใช้งานที่ต้องการความเร็วสูงเช่นการเล่นเกมหรือการใช้ เอ ไอ ในโทรศัพท์ แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาดไป Apple ไม่ได้วางแผนเพียงแค่พึ่งพา Samsung เท่านั้น พวกเขายังเจรจากับ เอส เค Hynix และ Micron เพื่อจัดหา RAM เพิ่มเติมสำหรับอุปกรณ์พกพา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความระมัดระวังในการจัดการห่วงโซ่ซัพพลายเออร์ถ้าเกิดปัญหากับซัพพลายเออร์หลักก็ยังมีทางเลือกอื่นๆ ไว้รองรับลองนึกถึงตัวอย่างจริงๆสิเช่นเมื่ออุตสาหกรรมชิปร้อนแรงแบรนด์ต่างๆ มักประสบปัญหา การขาดแคลนแต่ Apple ดูจะเตรียมพร้อมเพื่อไม่ให้ลูกค้าเดือดร้อน สำหรับการเปิดตัวนั้นดูเหมือนว่าจะกระจายออกไปอย่างเป็นระบบโดย iPhone Air สอง iPhone 18 Pro iPhone สิบแปด Pro Max และ iPhone Fold ซึ่งเป็นรุ่นพับได้รุ่นแรกของ Apple จะออกมาในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบหก ส่วนปี สองพันยี่สิบเจ็ด จะตามมาด้วย iPhone 18 และ iPhone สิบแปด อี นี่คือกลยุทธ์ในการกระจายช่วงไตรมาสปลายปีและต้นปีของ Apple เพื่อให้มีข่าวและผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ อย่างต่อเนื่องไม่ให้ตลาดเงียบสนิท และนี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดความเห็นต่าง บางคนอาจบอกว่าการเพิ่ม RAM ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการตัดสินใจที่ฉลาด เพราะมันช่วยให้ iPhone ทำงานได้ดีขึ้นในยุค เอ ไอ และ เอ อาร์ ที่กำลังมาแรง แต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่ามันอาจทำให้ราคา Smartphone สูงขึ้น หรือบางคนอาจสงสัยว่าความจริงแล้วมันจำเป็นแค่ไหนสำหรับผู้ใช้ทั่วไปที่ไม่ได้เล่นเกมหนักหรือใช้แอปหลายๆตัวพร้อมกันคุณคิดอย่างไร มันเป็นการพัฒนาที่ก้าวหน้าหรือเป็นเพียงการตลาดเพื่อดึงดูดสายโปร และนอกจากนี้ถ้า Apple ไปพึ่งพา Samsung มากขึ้นจะกระทบต่อความสัมพันธ์กับซัพพลายเออร์ อื่นๆอย่างไร หรืออาจเป็นการเปิดทางให้คู่แข่งอย่าง Android ตามทัน มาแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะเราต้องการฟังมุมมองจากทุกฝ่ายเพื่อเห็นภาพรวมที่สมบูรณ์ขึ้น ที่มา เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท แมครูมส์ ดอท คอม สแลช สองศูนย์สองห้า สแลช หนึ่งศูนย์ สแลช สองห้า สแลช ไอโฟน ขีด หนึ่งแปด ขีด ทู ขีด ฟีเจอร์ ขีด มอ ขีด RAM สแลช MacThai ดอท คอม เป็นเว็บสำหรับชาว Mac ทั้งสาวกและไม่สาวกที่รวบรวมข่าวบทความและบทวิเคราะห์น่าสนใจเกี่ยวกับ Apple Mac iPhone iPad iPad โดยทีมงานที่รัก Apple เป็นชีวิตจิตใจเราเป็นเว็บใหม่แต่คนเขียนเป็นมืออาชีพฝากติดตามและแบ่งปันกันนะครับ